식탁, 식탁 โต๊ะอาหาร 밥상, 밥상 โต๊ะอาหาร 소파, 소파 โซฟา 텔레비전, 텔레비전 โทรทัศน์ 컴퓨터, 컴퓨터 คอมพิวเตอร์ 리모컨, 리모컨 รีโมท 마우스, 마우스 เมาส์ 화분, 화분 กระถางดอกไม้ 담배, 담배 บุหรี่ 꽃, 꽃 ดอกไม้ 나무, 나무 ต้นไม้ 가구, 가구 เฟอร์นิเจอร์ 냉장고, 냉장고 ตู้เย็น 에어컨, 에어컨 แอร์ 환풍기, 환풍기 พัดลมระบายอากาศ 선풍기, 선풍기 พัดลม 취사도구, 취사도구 อุปกรณ์ทำอาหาร 접시, 접시 จาน 그릇, 그릇 ถ้วยชาม 쟁반, 쟁반 ถาด 냄비, 냄비 หม้อ 커피잔, 커피잔 แก้วกาแฟ 수저, 수저 ช้อนและตะเกียบ 젓가락, 젓가락 ตะเกียบ 숟가락, 숟가락 ช้อน 가스레인지, 가스레인지 เตาแก๊ส 도마, 도마 เขียง 프라이팬, 프라이팬 กระทะ 밥솥, 밥솥 หม้อหุงข้าว 수세미, 수세미 ฟองน้ำล้างจาน 뚝배기, 뚝배기 หม้อดินเผา